น้องดาววีคิดสมาย
โอ๊ย คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรคะ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่
ป้าจุ๋มเห็นบนหน้ามืดเป็นลมจนได้ นี่เธอเป็นสะใภ้ของบ้านนี้ใช่ไหม ช่วยรีบไปเรียกรถพยาบาลเร็ว
เออ ค่ะค่ะค่ะ
ป้า ทางสะดวกแล้ว ลุกเร็วป้า
ไปแล้วแน่นะหนูหยก
ไปแล้วค่ะป้า วิ่งติดจรวดไปเลย
ลุยเลยหนูหยก
ค่ะป้าจุ๋ม1 2 3 4 5 6 7 8 9
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เรียกรถพยาบาลมาแล้วค่ะ อ้าว คุณแม่ หายแล้วเหรอคะ
ใช่ลูกหมู เมื่อกี้วูบไป แต่ตอนนี้โอเคแล้ว สดชื่น
ถ้างั้นไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คอาการดีกว่าไหมคะคุณแม่
เออไม่ต้องไม่ต้อง ฉันบอกว่าไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรสิ
ใช่ อย่าพูดไม่รู้เรื่อง
แต่ว่า
ไปเถอะหนูโยก ป้าเสร็จธุระแล้ว
ค่ะคุณป้า
คงจะไม่เป็นอะไรแล้วจริงๆแหละ เฮ้ย เงินฉันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย เป็นเงินที่ต้องเอาไปจ่ายเขาด้วย หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย
ลูกหมู ผมกลับมาแล้ว ลูกหมู เป็นอะไรหรือเปล่า
ปีเตอร์คะ คือ เงินลูกหมูหายไปหมดเลยค่ะ เงินส่วนนั้นมันเป็นค่าใช้จ่ายของเรา
ฮะ แล้วมันหายไปได้ยังไงล่ะ
ลูกหมูไม่รู้ค่ะ เงินนั้นมันสำคัญกับเรามาก ก่อนหน้านี้ แม่ของคุณเป็นลม แล้วก็มีคนข้างบ้านเข้ามาในบ้าน
คนข้างบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ เห็นว่าชื่อหยก แต่ลูกหมูไม่คุ้นหน้าเลยนะคะ
หยก
โอ้ยสะใจจริงๆ ได้มา 9,000 ขอบใจนะจ๊ะหนูหยกที่เสนอแนวคิดดีๆแบบนี้ให้ป้า ดูสิเนี่ยได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า ว่าแต่ป้าจุ๋มเป็นแม่สามีของคุณลูกหมู คุณลูกหมูไม่ให้เงินใช้เลยเหรอคะ
โอ้ยลายนั้นอย่าไปหวังเลยที่จะให้เงินป้า ขี้งก เกลือเรียกพี่ ตัวเองทำงานได้เงินมา ตกถึงป้า500 600 เป็นลูกสะใภ้ภาษาอะไรก็ไม่รู้
อ้าว แล้วลูกชายคุณป้าล่ะคะ ไม่ช่วยคุณป้าเลยเหรอ
ลายนั้นก็อีกคน เข้าข้างเมีย เห็นเมียดีกว่าแม่ ป้าพูดอะไรนิดอะไรหน่อยออกไปก็โดนดุแล้ว
โห น่าสงสารป้าจุ๋มจังเลยอะอายุเยอะแล้ว แทนที่จะให้ความสำคัญ แต่ไม่เป็นไรนะป้า เขาไม่ให้เงินป้า ป้าก็เอาเงินที่ได้มาลงทุนกับหนูสิ
ลงทุนอะไรเหรอจ๊ะหนูโยก
เทรดหุ้นไงคะป้า ถ้าป้าทำไม่เป็น เดี๋ยวหนูสอนให้ หนูสวยไหมป้า
สวยจ้ะ
แล้วหนูดูเหมือนคนมีกระตังไหมป้า
ก็เหมือนจ้ะหนูหยกออร่าคนรวยจับมากเลย
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หนูได้มาทำสวย ก็มาจากเทรดหุ้นนั่นแหละค่ะ ป้าจุ๋มเตรียมตัวเป็นเศรษฐีนีคนใหม่ได้เลย หนูจะทำให้เงินนี่งอกเงยค่ะ
โหยหนูหยกนี่เป็นคนที่เข้าใจป้ามากที่สุดแล้ว
ค่ะป้าจุ๋มป้ารอรวยในพริบตาได้เลยค่ะ
หวังจักหน่อยบ่นาช่วยโทรหาหน่อยเด้อ
คุณแม่ครับ
ว้ายตาเถนตาปีถุนตาปีเตอร์แม่ตกใจหมดเลย
คุณแม่ออกไปไหนมาครับ
เออแม่ก็ไปเที่ยวตามประสาคนแก่ แกถามแม่แบบนี้หมายความว่ายังไง อ๋ออ๋อหรือว่าลูกหมูเมียแกฟ้องอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับคุณแม่ เขาไม่ได้มาฟ้องอะไร แค่ เงินเขาหายไปครับ
พอจะเห็นเงินหนูหรือเปล่าคะ
ไม่เห็น เงินหายแล้วจะมาเกี่ยวอะไรกับฉัน เงินของตัวเองไม่รู้จักดูแลเอง
แต่ก่อนหน้านี้ที่เงินจะหาย คุณแม่ก็อยู่กับลูกหมูสองคนไม่ใช่เหรอครับ
นี่ตาปีเตอร์ แกอย่ามาคาดคั้นเอาคำตอบอะไรจากแม่เลยนะ แกคิดว่าแม่เป็นขโมยหรือไง บาปกรรม
ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับคุณแม่ คุณแม่คงไม่ขโมยเงินลูกหมูไปหรอก แต่คนที่มากับคุณแม่ ผมไม่แน่ใจ
โอ๊ยไม่รู้ด้วยหรอก ฉันไม่ได้เอาไป ฉันไม่รับผิดชอบ แล้วก็ไม่ต้องไปโทษหนูหยกด้วย เพราะฉันคบแต่คนที่หวังดีกับฉัน แกเชื่อเมีย หลงเมียจนสมองกลวงไปหมดแล้วมั้ง
คุณแม่คะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ไม่ต้องมาพูด ลูกหมู เธอเป็นลูกสะใภ้ที่เฮงซวยที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย ลูกสะใภ้บ้านอื่นเขาไม่เห็นเป็นแบบเธอ เธอเป็นสาวบ้านนอก มาแต่งงานอยู่กินกับลูกชายฉัน ฉันไม่เคยว่า แต่นี่อะไร มาทำให้ลูกชายเกลียดฉัน ฉันเริ่มจะไม่ชอบขี้หน้าเธอแล้วนะ ลูกหมู
คุณแม่
เอาสิ จะว่าแม่ก็เอาเลย ปีเตอร์
คุณแม่คะ ปีเตอร์เขาไม่ได้เป็นแบบที่คุณแม่พูดหรอกค่ะ ใจเย็นๆนะคะ
ฉันไม่เย็น ต่อไปนี้ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน พวกเธอไม่ต้องมาสนใจ
คุณแม่ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณแม่
ไม่เป็นไรคุณ เดี๋ยวผมคุยกับคุณแม่เอง
มองหน้าฉันทำไมไม่ทราบยายลูกสะใภ้ใจร้าย
นี่คุณคะ คุณเข้ามาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไง ใครอนุญาต
ฉันอนุญาตเอง เธอมีปัญหาอะไร
คุณแม่ คุณแม่ให้คนนอกเข้ามาในบ้านเราได้ยังไงคะ เรายังไม่รู้จักนิสัยใจคอเขาเลยนะคะ ไว้ใจได้ยังไง
ฉันไว้ใจหนูหยกมากกว่าเธออีกลูกหมู หนูหยกเขารักฉันเหมือนแม่ ส่วนเธอมันชังฉัน
คุณแม่ครับ ทำไมคุณแม่ถึงไม่เชื่อลูกหมูเขาบ้าง คุณแม่เชื่อคนนอกบางคนในครอบครัวเหรอครับ แบบนี้มันชักน้ำเข้าลึก ชักศึกเข้าบ้านชัดๆ
อ้าว นี่คุณว่าฉันเหรอ สงสัยจะโดนเมียล้างสมองไปแล้วมั้ง
กรุณามีมารยาทนิดนึงนะครับ คุณคนข้างบ้าน
แต่ปีเตอร์อย่าพูดจาแบบนี้กับหนูหยกนะ ถ้าแกเชื่อเมียมากกว่าแม่ แกก็ตัดขาดกับแม่ไปเลย
คุณแม่
นี่ลูกคุณแม่นะคะ
คุณป้าคะ ถ้าลูกชายคุณป้าจะปากร้ายขนาดนี้หยกไม่อยู่ดีกว่าค่ะ ขอตัวนะคะ หลบ
หนูหยก เดี๋ยวก่อนสิลูก กลับมาก่อนลูก หนูหยก เป็นเพราะแกคนเดียวเลยปีเตอร์ทำให้บ่อเงินบ่อทองแม่หายไป ถ้าหนูหยกเขาโกรธแม่ แกจะทำยังไง
คุณแม่ ตั้งสติก่อนสิครับ
นั่นสิคะคุณแม่
ไม่ ปีเตอร์ เชิญแกไปอยู่สองคนกับเมียแกเลย แกกับแม่ขาดกันจริงๆเลยวันนี้
ได้ครับคุณแม่
คุณคะ ใจเย็นๆค่ะ
เบอร์ใครแปลกๆ สวัสดีค่ะ จุ๋มพูดสายค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจุ๋ม ตอนนี้คุณมีชื่ออยู่ในระบบ ติดหนี้ทางเรา1 ล้านบาท
ได้ไงอะ
คุณหยกเป็นคนเอาชื่อของคุณและสำเนาบัตรประชาชนมากู้ค่ะ กรุณาใช้หนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันไม่รู้เรื่องนะคะ ฮัลโหล ฉันไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ1 ล้านอะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ปีเตอร์ ช่วยแม่หน่อย
ไม่ครับ ผมไม่ช่วย
แม่ขอโทษ แม่ยอมรับก็ได้ว่าแม่ขโมยเงินลูกหมู ช่วยแม่หน่อยเถอะนะ นะลูกนะ แม่สัญญาว่าแม่จะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไปแล้ว แม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ช่วยแม่หน่อยเถอะนะ
หนูช่วยคุณแม่ก็ได้ค่ะ แต่คุณแม่ต้องรับปากหนูก่อนนะคะ ว่าคุณแม่จะไม่เชื่อคนนอกมากกว่าคนในครอบครัวอีกแล้ว
จ้า แม่รับปาก ถ้าลูกหมูไม่ช่วยแม่ แม่ต้องเดือดร้อนแน่ๆ
ไม่ต้องกลัวนะคะคุณแม่ เดี๋ยวหนูจะแจ้งตำรวจจับคนร้ายเองค่ะ
คราวนี้เข็ดแล้วนะครับคุณแม่
เข็ดแล้วลูก แม่เข็ดแล้ว เวรกรรมอะไรของฉันนะเนี่ย ไปเชื่ออย่างนั้นได้ยังไง
ฮะ มาม่าครับ
ฉันขอยืมหน่อยนะลูกหมู เดี๋ยวฉันเอามาคืน
หืมเอาของฉันมานี่นะ ไม่ ฉันไม่ให้เอาของฉัน
เฮ้ยมันเช้ามากทุกวัน
ดีนะเนี่ยที่วันนี้ตื่นเช้า ถ้ามาสายกว่านี้เข้างานไม่ทันแน่
ใครจะกล้าสายล่ะ ไม่มีใครเขาอยากโดนหักเงินหรอก ว่าแต่ ฝนยังไม่มาอีกเหรอ
ฉันเห็นเมื่อคืนฝนไปเที่ยว วันนี้อาจจะตื่นไม่ไหวก็ได้
อ้าว เราจะมาเข้างานทันไหมเนี่ย
ฝนโทรมา ฮัลโหลฝน ออกมาหรือยัง อะไรนะ ยังแต่งหน้าอยู่เลยเหรอ แล้วเธอจะมาเซ็นชื่อทันไหมเนี่ย
ทันสิ พวกเธอช่วยเซ็นชื่อฉันก่อนได้ไหม ฉันไม่อยากโดนหักเงินน่ะ นะนะนะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันแต่งตัวก่อน
เอ้า เกิดอะไรขึ้นนะวะ
ก็ฝนนะสิ บอกว่าให้พวกเราเซ็นชื่อให้แทนอ่ะ คงจะมาไม่ทัน
เอ้า มาสายเองแล้วให้พวกเราเซ็นชื่อให้แทนแบบนี้ พวกเราจะไม่โดนหัวหน้าว่าเอาเหรอ
อืม ครั้งนี้เพื่อนคงมาไม่ทันจริงๆ ช่วยเพื่อนสักครั้งคงไม่เป็นไร
อยากกินอันนี้อ่ะ
กินได้เหรอ
ฉันอยากกินมัดเมลโล่อะที่มันปิ้งปิ้งอะ
ทำอะไรกันอยู่จ้าเพื่อนๆ เอ้า เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลย
พวกเราว่าจะลงขันคนละ100ซื้อขนมมาแบ่งกันอะ
อุ๊ย ลงขันเหรอ น่าสนใจอ่ะ
เอาสิ ถ้าเธอลงด้วยขนมก็จะได้เยอะขึ้น
พวกขนมหรือว่าของกินอะไรก็ได้ใช่ปะ
อืม ใช่ แต่เอาอะไรก็ได้ที่อร่อยอร่อยนะ
อุ้ยแกสั่งอันนี้มาด้วยเหรอ ฉันอยากกินพอดีเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้อร่อย
อ้าว แล้วนี่ฝนยังไม่มาอีกเหรอ
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว หูย มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ฉันจะกินให้หมดเลย
แล้วเธอซื้ออะไรมาเหรอฝน
นี่ของฉัน
ฮะ มาม่าครับ
มาม่าครับ ใช่ ทั้งอร่อยแล้วก็สะดวก ถูกใจใช่ไหมล่ะ อุ้ย อันนี้ของเธอใช่ไหม ฉันขอกินหน่อยนะ ไม่สวยเลยอะ กระเป๋าก็มีอยู่แค่ใบเดียวด้วย จะไปยืมใครดีนะ ลูกหมู ลูกหมู เอ้าไม่มีใครอยู่เหรอ สงสัยจะไปเข้าห้องน้ำละมั้ง สวยมาก เหมาะกับฉันมากเลยอะ ฉันขอยืมหน่อยนะลูกหมูเดี๋ยวฉันเอามาคืน ฝน
แกเป็นอะไรร้องไห้ทำไม
พ่อฉันโทรมาบอกว่าแม่ฉันป่วยหนัก ต้องรีบไปหาหมอวันนี้
แล้ว แม่เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า เธอต้องกลับไปต่างจังหวัดไหม
ฉันแค่ต้องหาเงินส่งไปให้พ่อก็พอ เออพอดีฉันต้องรีบใช้เงินด่วน เธอพอจะมีให้ฉันยืมสัก10,000ไหม
ฮะ10,000
นะวา ช่วยฉันหน่อยนะ ถือว่าเห็นแก่แม่ฉันก็ได้ ถ้าเธอไม่ช่วย แม่ฉันก็คง
ช่วยช่วยช่วยเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง แม่เธอต้องไม่เป็นอะไรนะ
อ้าวโยกทำไมวันนี้มาทำงานแต่เช้าเลยล่ะ เฮ้ยลิปนี้ของเธอเหรอ ซื้อที่ไหนอะ
เธอมาหยิบของคนอื่นไปแบบนี้ได้ยังไง เอาคืนมานะ
แหม ฉันก็แค่อยากดูใกล้ๆแค่นั้นเอง ไม่ได้เหรอ
เธอก็ไปดูที่อื่นสิ นี่มันของฉัน เอาคืนมา
งั้นก่อนที่จะคืน ฉันขอลองหน่อยก็แล้วกันนะ
เฮ้ย เธอทำแบบนี้ได้ไงอะฝน นั่นมันลิปของฉันนะ
ทำไมฉันจะทา
หืม เอาของฉันมานี่นะ
ไม่ฉันไม่ให้เอาของฉันมาเดียวไงขอนิดเดียว
เฮ้ยบอกให้เอา
ฉันขอนิดเดียวไง
มีเรื่องอะไรกันเสียงดังไปถึงข้างในเลย
ก็ฝนนะสิ เอาลิปของฉันไปทา แล้วก็ไม่ขอด้วย
แล้วทำไมฉันต้องขอ แค่ลิปแท่งเดียวให้ฉันยืมหน่อยไม่ได้หรือไง
แต่นี่มันของส่วนตัวนะฝน ถึงจะสนิทกันแค่ไหน เธอก็ควรมีมารยาทบ้าง
ส่วนตัวแล้วไง ขนาดลูกหมูกับวา ยังให้ฉันยืมทั้งเงินทั้งกระเป๋าได้เลย
นั่นมันกระเป๋าฉันนี่ เธอเอาไปได้ยังไง ฉันให้ยืมตอนไหน
ก็ ฉันขอยืมเธอไปเที่ยว บอกไปแล้วไม่ได้ยินเหรอ
ไม่นะฝน เธอยังไม่ได้ขอฉันเลย
อะไร ฉันบอกนะ เธอไม่ได้ยินเองหรือเปล่า
นี่เธอไปเที่ยวมาเหรอ ไหนบอกว่าแม่ไม่สบายไง ทำไมไม่กลับไปดูแลแม่ล่ะ อย่าบอกนะ ว่าที่เธอมาขอยืมเงินไปรักษาแม่ เธอโกหก
ฉันไม่ได้โกหกนะ แต่แม่ฉันอาการดีขึ้น ฉันก็เลยเอาเงินไปทำอย่างอื่นแทน
แต่นั่นมันไม่ใช่เงินส่วนตัวเธอนะ เธอยืมวาไป เธอก็ต้องรีบคืนสิ
ใช่ ไม่ใช่มาทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อน บนความทุกข์ของคนอื่นแบบนี้
โอ๊ย พวกเธออย่ามาบ่นฉันได้ไหม ฉันรู้แล้ว เดี๋ยวฉันคืนให้ทุกอย่างเลย ทั้งเงินกระเป๋าแล้วก็ลิฟต์ ฉันคืนให้หมดแล้ว โอเคนะ ส่วนเงินเดี๋ยวฉันหามาคืนให้ แค่ขอยืมนิดๆหน่อยๆทำมาเป็นโวยวาย ฉันคิดว่าพวกเธอจะไม่มาแล้วซะอีก
มาสิ วันเกิดเธอทั้งที พวกเราก็ต้องมาอยู่แล้ว
ดีใจจังที่พวกเธอไม่ถือโทษโกรธฉัน มาเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า พวกเธออยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะ เด็กเสิร์ฟ
รับอะไรดีครับ
ขอเมนูหน่อย เอาไก่นิวออร์ลีน1ซีซ่าสลัด1เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวซ่าอย่างละ1แล้วก็ข้าวเกรียบจ้ะ
รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
อ๋อฉันเอาแบบนี้ทุกอย่างกลับบ้าน2ชุดจ้ะแล้วก็เอาเค้กด้วยนะพอดีฉันอยากเป่าเค้ก
อ๋อ ได้ครับ รออาหารสักครู่นะครับ
จ้ะ เอ้าพวกแกไม่สั่งอะไรกันเหรอ
ไม่เอาอ่ะแกสั่งเลยแค่นี้ก็น่าจะเยอะแล้ว
โอเคงั้นเอาแค่นี้แหละจ้ะ
ครับ
พวกแกได้จ่ายกันอือแน่ หูยมีแต่ของน่าอร่อยทั้งนั้นเลยอะ งั้นฉันขอกินก่อนนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
อุ๊ย สายเข้าอ่ะพวกแก ไปรับโทรศัพท์เป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
หืม อร่อยอ่ะ
น้องคะ
ครับ
เดี๋ยวค่าอาหารทั้งหมดเก็บเงินที่เจ้าภาพนะคะ
อ๋อ ได้ครับ
ไป
ไปไหนกันเนี่ย นี่เด็กเสิร์ฟเห็นคนที่มาโต๊ะเดียวกับฉันไหมพวกเขาไปไหนอะ
อ๋อ พวกเขากลับกันไปแล้วนะครับ คุณลูกค้าจะคิดเงินเลยไหมครับ
ฮะกลับแล้ว คิดเงิน ค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่
สักครู่นะครับ ค่าอาหารทั้งหมด แล้วก็รวมที่กลับบ้านอีก2ชุด รวมเป็น 6,500 บาทครับ
ค่าอาหารทั้งหมด 6,500 เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วฉันจะไปหาเงินที่ไหนมาจ่ายเนี่ย ยายพวกนี้นี่กล้าทำกับฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอ